สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับ วันนี้ต้องเรียกว่าเป็นวันที่หนาวที่สุดนะครับ ในช่วงก่อนที่จะสิ้นปี 2567 ครับ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศานะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าวันนี้นะครับถ้ามาเช็คในส่วนของ สภาพอากาศนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้หลายพื้นที่นะครับหนาว อำเภอเมืองจังหวัดเลย 14 องศาเซลเซียสนะครับอำเภอภูเรือ 12 องศานะครับ อุดรธานีหนองบัวลำพู 14 องศาเซลเซียส แล้วก็หนองคายบึงกาฬสกลนคร 14-15 องศาเซลเซียสนะครับ ชุมแพ 15 องศาขอนแก่น 16 องศานะครับ กาฬสินธุ์ 15 องศานะครับแล้วก็ร้อยเอ็ด 16 องศาเซลเซียสยโสธร 17 องศาอำนาจเจริญ 17 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็นครราชสีมา 17 องศาเซลเซียสนะครับ บุรีรัมย์ 17 องศาสุรินทร์ 17 นะครับศรีสะเกษ 17 องศาเซลเซียสอุบลราชธานี 18 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้อุ้มผางจังหวัดตาก 16 องศาพบพระ 19 องศานะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือหนาวต่อเนื่องนะครับแม่เสรียงแม่ฮ่องสอน 14 องศานะครับขุนยวม 14 อำเภอปาย 12 องศานะครับแม่แจ่มเชียงใหม่ 14 องศาอมก๋อยเชียงใหม่ 14 องศานะครับ แล้วก็ทางด้านเชียงใหม่เชียงราย ประมาณ 14-15 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้าวันนี้ ก็ว่าเป็นอุณหภูมิที่หนาวนะครับอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาแล้วก็ทางด้านจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่าน ทางด้านบ่อเกลือนะครับ 11 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ปัว 14 อำเภอปง 15 นะครับแล้วก็ ทางด้านฟากท่าทางด้านอุตรดิตถ์ 16 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เหนือตอนล่างกลางตอนบนประมาณ 18-19 ถึง 20 องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านภาคกลาง 21 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็นครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 22-23 องศาเซลเซียส ส่วนทางด้านตะวันตก สวนผึ้งราชบุรี 20 องศานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อุณหภูมิลดลง 2-4 องศานะครับโดยเฉพาะโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ทางด้าน ภาคใต้นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังแรงนะครับพัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้ส่งผลทำให้ภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในส่วนของโซนภาคใต้นะครับ ส่วนทางด้านอีสานกับเหนืออุณหภูมิก็จะลดลงนะครับลดลง2ถึง4องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงต่อเนื่อง นี่คือวันอาทิตย์นะครับแล้วก็พอเช้าวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ก็ ยังคงหนาวอยู่นะครับโดยเฉพาะโซนอีสานนะครับ โซนอีสานจังหวัดเลย14องศานะครับอุดรธานี14ภูเรือ14องศานะครับแล้วก็ทางด้าน บึงกาฬสกลนครนครพนม 14-15 องศาเซลเซียสนะครับสกลนคร15ชุมแพ 15-16 องศากาฬสินธุ์16นะครับ ชัยภูมิ ขอนแก่นนะครับ 16-17 องศาเซลเซียสอีสานตอนใต้ นครราชสีมา17บุรีรัมย์17นะครับสุรินทร์17ศรีสะเกษ16-17 องศานะครับอุบลราชธานี 16-17 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ต่ำสุดอีสานอยู่ที่ภูเรือจังหวัดเลยอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ14องศาเซลเซียส แล้วก็ภาคเหนือนะครับอำเภอปัวจังหวัดน่าน15องศาเซลเซียสนะครับ บ่อเกลือนะครับเพราะฉะนั้นหนาวสุดบ่อเกลือ11องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านฟากท่าอุตรดิตถ์15องศาเซลเซียส นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้นะครับขออภัยนะครับเช้าวันจันทร์นะครับยังคงหนาวต่อเนื่อง แล้วก็ทางด้านภาคเหนือนะครับเชียงราย16องศานะครับอำเภอเมืองเชียงรายพญาเม็งราย17นะครับ แม่สวย16องศาชัยปราการ15องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านแม่แจ่มนะครับ15องศาแม่เสรียง15องศานะครับอมก๋อยเชียงใหม่15องศาเซลเซียส ลำปาง17นะครับ แล้วก็แพร่17องศาเซลเซียส สุโขทัย18นะครับ แล้วก็ทางด้านกำแพงเพชร18อุ้มผางจังหวัดตาก14องศาเซลเซียสนะครับแม่สอด17แล้วก็ทางด้านทองผาภูมิ18องศาเซลเซียสไซโยกกาญจนบุรี19องศานะครับ แล้วก็ทางด้านสามโคกปทุมธานี20องศาเซลเซียสพระนครศรีอยุธยา21นะครับ อ่างทอง21ทางด้านตะวันตกนะครับทางด้าน ตะวันตก เดี๋ยวดูนะครับในช่วง เช้าวันจันทร์นะครับทางด้านตะวันตกก็จะเป็นสระแก้วนะประมาณ10 21องศาเซลเซียสนะครับ ชลบุรี22พัทยา24ระยอง23นะครับจันทบุรี22 23องศาเซลเซียสนะครับ เพชรบุรี22องศานะครับนี่คืออุณหภูมิในช่วง เช้าวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่30แล้วก็ต่อเนื่องจนกระทั่งถึง เช้าวันสุดท้ายของปีนะครับก็คือวัน อังคารที่31นะครับเดี๋ยวไปดูวันอังคารที่31นิดนึงนะครับ จังหวัดเชียงราย16นะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอน15 17เชียงใหม่17นะครับแม่สอด17อุ้มผาง14องศาครับทองผาภูมิ17สวนผึ้งราชบุรี20องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านจังหวัดเลยอีสานตอนบนนะครับหนาวนะครับ14องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็15องศานะครับอุดรธานี16นะครับ แล้วก็บึงกาฬ16สกลนคร16องศานะครับ ขอนแก่น16องศากาฬสินธุ์17นะครับ มุกดาหาร18ชัยภูมิ18นะครับ มหาสารคาม18องศาเซลเซียสอุบล19นะครับบุรีรัมย์17นะครับ นครราชสีมา17สุรินทร์17องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้าน คลองหาดนะครับ จันทบุรีสระแก้ว21 22องศาเซลเซียสนะครับนครราชสีมา17นะครับ ทางด้านภาคตะวันตกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล21องศาทางด้านกาญจนบุรี17นะครับอุ้มผางจังหวัดตาก14องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อมก๋อยเชียงใหม่15แม่เสรียง15นะครับแม่แจ่ม14อำเภอปาย13นะครับอำเภอปัวจังหวัดน่าน15บ่อเกลือ12นะครับ ก็เป็นอุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้นะครับเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะครับขออภัยนะครับเช้าวันสิ้นปีนะครับ จังหวัดแพร่18นะครับสวรรคโลกสุโขทัย18นครไทย17นะครับเพชรบูรณ์18องศานะครับ แล้วก็ทางด้านพระนครศรีอยุธยา21องศาเซลเซียสนะครับกรุงเทพ21ฉะเชิงเทรา20นะครับระยองจันทบุรีตราด21 22องศาเซลเซียสนะครับเป็นข้อมูล อัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ